สวัสดี ผมเต้ยสายบ้า วันนี้ มีหมาน้อย เราก็มาจะมาทดลองเสียงแตกกับหมาน้อยกันนะครับ <laughs> เฮ้ยตากล้องเป็นไรของมึง มา เราจะมาดูปฏิกิริยาเสียงแตก เสียงแตกลายซิกพอด HD ห้าร้อย X นะครับกับหมาน้อย
เดี๋ยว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 
มา
โอ้ห่วยเอ้ย
มานี่มานี่เร็ว กลัวเหรอจูดี้จูดี้กลัวเหรอ มามาอยู่นี่แหละมา มาดูปฏิกิริยาของเขากันนะครับ เขาจะกลัวหรือเปล่า อืม เขากลัวไหม รู้สึกว่าเขาจะกลัวนะ กลัวหรือเปล่าอ่ะจูดี้ สงสัยจูดี้อยากฟังหมอลำ จูดี้มานี่เดี๋ยวพี่จะไล่ลำให้ฟังมา เฮ้ยเขามีความสดชื่นขึ้นมาทันทีนะ รู้สึกว่าเขาจะหาวนอนนะจูดี้ จูดี้หรือนายจะชอบฟังบลู สงสัยนายจะชอบฟังบลูมาเราจะเอานายมาฟังบลู
ไปแล้ว ไปแล้ว
หมาเมินครับ จูดี้ของเราอ่ะ ผลปักอึ ไม่สัตว์ครับ <laughs> โอ้ ผลปรากฏว่า จูดี้กลัวเสียงแตกพอด HD ห้าร้อย X นะ แต่ว่าจูดี้ชอบหมอลำใช่ไหมจูดี้เฮ้ย มากบอ มามากกว่าไหนวะยิงเขียวเลย อ้าวไป ถ้าใครชอบก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จูดี้ด้วยนะครับมาแล้วเราจะไล่ลำให้นายฟังเห็นไหมสงสัยมันชอบหมอลำ จูดี้ไปแล้ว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 เราไปเอาจูดี้